ในเทศกาลเข้าพรรษา 3 เดือน ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมคลายทุกข์จังหวัดกาญจนบุรี จะมีผู้ปฏิบัติธรรมทั้งพระสงฆ์และท่านพุทธศาสนิกชนเข้ามาปฏิบัติตลอด 3 เดือน ทางศูนย์ปฏิบัติธรรมจึงขอเรียนเชิญท่านสาธุชนร่วมเป็นเจ้าภาพอาหารและสนับสนุนการปฏิบัติโดยทำบุญได้ดังนี้ 1. เจ้าภาพอาหารวันละ 1,000 บาท 2. เจ้าภาพน้ำปานะและก็กองทุนน้ำไฟกองทุนละ 500 บาท 3. กองทุนเผยแผ่ธรรมะตามกำลังศรัทธา โดยท่านจะฝากทำบุญโอนเข้าบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์สาขาบางลำพู บัญชีเลขที่ 114-2 05093-3 บัญชีเลขที่ 114-2 05093-3 หรือจะติดต่อที่เจ้าหน้าที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมคลายทุกข์ เบอร์โทรศัพท์ 092 928 4309 092 928 4309 ติดต่อได้ทุกวัน สุโข ปุญญัสสะ อุจจโย การสะสมซึ่งบุญนำความสุขมาให้ อนุโมทนาสาธุ